โยโย่กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้พี่เท็ดดี้เนี่ยอยากจะมาแนะนำและแจ้งทุกท่านทราบนะครับ ว่าบริการจดหมายออนไลน์ได้เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับ และก็จะเริ่มเปิดให้ใช้บริการจริงในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่จะถึงนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เท็ดดี้ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยเข้าไปลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับ ซึ่งขั้นตอนการลงทะเบียนก็ง่ายแสนง่ายเลยนะครับ สามารถหยิบอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดนะครับที่ต่ออินเทอร์เน็ตแล้วเข้าไปใน Safari หรือ Google Chrome ก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่า the letter dot online นะครับแล้วก็เริ่มลงทะเบียนกันได้เลย บริการนี้จะสามารถทำได้ทั้งส่งจดหมายและรับจดหมายจากผู้ต้องขังนะครับ แต่เงื่อนไขในการรับจดหมายมีอยู่ว่า พี่น้องทุกคนเนี่ยจะต้องมีอีเมลในการรับจดหมายด้วยนะครับในส่วนของขั้นตอนการลงทะเบียนเพียงแค่กรอกชื่อผู้ใช้อะไรก็ได้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ห้ามเว้นวรรคบรรทัดต่อมาเนี่ยก็ให้กรอกเป็นอีเมลของเรานะครับ ย้ำจะต้องเป็นอีเมลที่เรามีรหัสเข้าไปได้นะครับแล้วก็ขอให้ช่วยเช็คการสะกดคำให้ถูกต้องด้วยนะครับ ตามด้วยชื่อจริงนามสกุลจริงครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นชื่อสมมุตินะครับ จดหมายอาจจะไม่ถึงมือของเราหรือผู้ต้องขังได้นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็กรอกรหัสผ่านของเราที่เราจำได้นะครับ แนะนำให้จดไว้กันลืมด้วยนะครับ กรอกเสร็จแล้วเนี่ยคลิกที่ลงทะเบียนเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ ขั้นตอนง่ายๆมีเพียงเท่านี้เองครับ หวังว่าเราทุกคนเนี่ยจะได้ใช้บริการกันได้อย่างปลอดภัยและห่างไกลโควิดนะครับ พี่เท็ดดี้จะทำคลิปสาธิตวิธีการส่งจดหมายและรับจดหมายให้ดูในคลิปถัดไปนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเนี่ยผ่านพ้นเวลาช่วงวิกฤตแบบนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ บ๊ายบาย